สวัสดีค่ะ น้ำผึ้งนะคะ เซลล์นิสสันนะคะ วันนี้นะคะ น้ำผึ้งจะพามาจะพามาชม Nissan Kicks e-Power รุ่นรองท็อปสีเทาดำคันนี้กันนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างมาชมกันเลยค่ะ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะ กระจังหน้านะคะเป็น V-Motion แบบใหม่นะคะ พร้อมโลโก้นิสสันแบบใหม่นะคะ ตัวนี้แล้วก็จะมีกล้องหน้านะคะ ฝังอยู่ข้างในตัวนี้ด้วยนะคะอืมแล้วก็ไฟเป็น แอล อี ดี นะคะ พร้อมไฟเลี้ยว Signature Light นะคะ ตัวนี้พร้อมกับโคมไฟนะคะ ก็จะมีคำว่า Nissan Kicks อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ เห็นไหมคะอ่าแล้วก็ไฟตัดหมอกนะคะ เป็น แอล อี ดี นะคะ ตัวนี้ นี่ เดี๋ยวเรามาชมด้านข้างนะคะ ล้อตัวนี้เป็นล้ออลลอยนะคะ ขอบ สิบเจ็ด นะคะ เป็นปัดปัดเงาเนาะสีดำแบบนี้เลย สวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็กระจกมองข้างตัวนี้นะคะ ไฟเลี้ยวตัวนี้เป็น แอล อี ดี นะคะ พร้อมกล้องที่ฝังอยู่ตรงนี้นะคะ ด้านข้างนะคะ ไฟอ่าตัวนี้ก็จะเป็นแบบพับเก็บไฟฟ้าด้วยนะคะ ลูกค้าเวลาลูกค้าล็อกรถเนาะหูช้างตรงนี้มันก็จะพับเข้าไปอัตโนมัติเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาชมด้านหลังกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะไฟท้ายนะคะเป็น แอล อี ดี เหมือนกันนะคะ พร้อมไฟเบรกตรงนี้ก็เป็น แอล อี ดี ด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะมีกล้อง กล้องหลังนะคะ ก็จะฝังอยู่ตรงนี้นะคะ เนื่องจากว่าตัวนี้เป็นรุ่น V เนาะ ก็จะมีกล้องรอบทิศทางนะคะ ลูกค้าสามารถมองเห็นรอบตัวรถเลยนะคะ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาชมพื้นที่เก็บของกันนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้าง ตัวนี้นะคะ พื้นที่เก็บของด้านหลังนะคะ ก็จะกว้างมากๆเลยค่ะ เห็นไหมความจุได้ถึง สี่ร้อยสามสิบสอง ลิตรนะคะ ลูกค้าสามารถใส่กระเป๋าใบใหญ่ๆได้หลายใบเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปชมภายในกันนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะอ้อเดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลังนะคะ สี่ จุดตรงนี้นะคะ ติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะคะ นี่เวลาลูกค้าถอยหลังนะคะ สะดวกสบายมากๆเลยมีเสียงเตือนด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาชมภายในด้านหลังนะคะ ตัวนี้จะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ภายในก็จะกว้างขวางมากๆเลย มาพร้อมกับช่องเสียบที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือนะคะ สองช่องตัวนี้นะคะ นี่เพิ่มความสะดวกสบายให้คนขับไม่พอเรายังเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้โดยสารตอนหลังกันด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวตัวนี้ก็คือเบาะสามารถพับได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพับให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงเนาะนี่ก็จะเป็นแบบพับแยก สี่สิบ หกสิบ นะคะ แบบนี้เลยอ่าแล้วเดี๋ยวเราไปชมด้านหน้ากันนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ มาเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ด้านหน้าก็จะเหมือนเดิมเลย พวงมาลัยนะคะ เป็นแบบ D shape แบบนี้เนาะ นี่ แล้วเดี๋ยว ลองนั่งดูนะ นี่นะคะ หน้าจอเหมือนเดิมเลยค่ะ หน้าจอก็จะเป็นทัชสกรีน แปด นิ้วตัวนี้นะคะ เชื่อมต่อ Nissan Connect เนาะ นี่เห็นไหมคะ โทรศัพท์ เราไม่ได้เชื่อมบลูทูธอยู่เนาะ มันก็เลยไม่เด้งเนาะ เดี๋ยวนะคะ อ่า นี่นะคะ สามารถสไลด์ได้เลย แล้วก็ลูกค้าก็สามารถเลือกโหมดได้เลยนะคะ ว่าจะเชื่อมต่อบลูทูธหรือว่าการตั้งค่าก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเหมือนกับตัว Nissan Almera เนาะ เหมือนกันเลย แล้วก็ระบบแอร์ก็จะเป็นแอร์ออโต้ แบบนี้นะคะ แล้วก็ถ้าตัวกล้องรอบทิศทางนะคะ ที่ลูกค้าอยากเห็นเนาะ ก็กดตัวนี้ได้เลย ก็จะสามารถมองเห็นเป็นมุมรอบตัวรถ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ตัวนี้พร้อมกับกล้องหน้านะคะ แล้วก็ M เอ็ม โอ ดี ตัวนี้ก็คือเป็นระบบตรวจจับวัตถุเคลื่อนไหวรอบคันนะคะ ตัวนี้ก็ มีเพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้า แล้วก็จะเป็นระบบรักษาความปลอดภัยของเราด้วยเนาะ นะคะ ส่วนหน้าจอตรงนี้ก็จะเป็นแบบขนาด สามมิตินะคะ เจ็ด นิ้วเนาะ ก็จะมีปุ่มตัวนี้ เราสามารถเลือกโหมดได้นะคะ เห็นนะคะ นี่เห็นไหมคะ เราสามารถเลือกโหมดได้เลยว่าเราจะปรับแต่งรถของเรายังไงนะคะ มีการบำรุงรักษา อย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็นค่าเฉลี่ยเนาะ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นพวกระบบเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ กดอีกทีหนึ่งตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอ เราก็สามารถเลือกโหมดได้ว่าเราอยากให้มันอยู่โหมดไหน เราอยากจะเห็นแบบ แบบไหนเนาะ อันนี้ อันนี้ก็จะเห็นเป็นตัวรถพร้อมกับการทำงานระบบเครื่องแล้วก็ระบบ ไฟฟ้านะคะ ส่วน อ่าแล้วก็ตัวนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นระบบ Cruise Control นะคะ ล็อกความเร็วเนาะ ลูกค้าก็สามารถกดจากตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวระบบ เกียร์ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ไฟฟ้านะคะ แล้วก็จะมีโหมด ตรงนี้ ก็คือลูกค้าสามารถเลือกโหมดได้นะคะ จะมีอยู่สามโหมดนะคะ ก็คือ normal mode normal mode แล้วก็ smart mode แล้วก็ eco mode นะคะ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบ อี วี ก็คือระบบขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยที่ไม่มีเครื่องมาเกี่ยวข้องนะ แต่ว่าลูกค้าจะขับได้ก็ต่อเมื่อต้องมีแบตเตอรี่นะคะ เกินครึ่งนะคะ ถึงจะขับโหมดไฟฟ้าตัวนี้ได้นะคะ แล้วก็ ตัวนี้เกียร์ก็ไม่มีอะไรมากเนาะแค่นี้เอง ถอยหลัง เดินหน้า แล้วถ้าถ้าเกิดว่าเราต้องการจะปลดเป็นเกียร์ว่างนะคะ เราก็แตะค้างตรงนี้เนาะ แอบก็จะเป็น เกียร์ว่างเห็นไหม นี่ แค่นี้เอง ง่ายๆนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น เบรกมือนะคะ แค่นี้เอง เนาะ หมดแล้ว อันนี้เรามาอธิบายคร่าวๆแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราออกไปหน้ารถกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้ มาอธิบายคร่าวๆให้ฟังเนาะว่าระบบมันเป็นยังไง <laughs> สั้นๆแล้วกันนะคะ ตัวนี้นะคะราคาเริ่มต้นเปิดตัวอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ แล้วก็มีโปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ก็คือดอกเบี้ย หนึ่งจุดสามเก้า นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะรถนิสสันคลิกรุ่นนี้นะคะ หรือว่ารุ่นอื่นๆก็ได้นะคะ ตอนนี้เรามีพร้อมส่งนะคะ ทุกสีทุกรุ่นนะคะ ลูกค้าสนใจนะคะ โทรมาหาน้ำผึ้งได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สาม ศูนย์ สาม แปด นะคะ น้ำผึ้งประจำอยู่ที่สยามนิสสันทวีทรัพย์สาขาสะพานใหม่แห่งนี้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย